ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักเทลนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม ผู้โชคดี 6 ท่านนะครับผมจากกิจกรรม Dark Smile 4 Dark Card +6 นะครับผม6 ท่านนะครับ นี่ เบอร์54นะครับผม เอาไว้ ครับ นี่1นะครับ ท่านที่2เบอร์15นะครับ ครับท่านที่3นะครับ หมายเลข2เอาเฮ้ย หมายเลข3ครับเบอร์19นะฮะ4แล้วสิเนาะ ครับผมท่านที่5นะครับ หมายเลข36และท่านสุดท้าย หมายเลข63นี่ครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงทางทีมงานจะส่งแฟรี่มืด ตัวนี้ไป เลยแน่นอนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะครับผมสวัสดีครับ